วันนี้เรามาถ่ายรูปเพื่อจะขายน้องวัวแล้วนะคะ ขายน้องวัวตัวผู้ <laughs> มันดื้อ มันชอบมุด มันชอบมุดรั้วออกนะคะ ขายทุกตัวเลยเนาะ ตัวผู้เนาะ มีประมาณ ห้าหกตัวนะคะ ขายหมดเลยวันนี้ วันนี้เราจะขายพี่ พี่วัววัวนะคะ แต่ตัวเมียไม่ขายนะคะ พี่มีบุญ พี่มีบุญก็ไม่ขายนะ มีบุญจ้า มาม่าโนเฮ้ย come here come here เฮ้ย เฮ้ย น่ารักจังเลย เฮ้ย ตัวเล็กๆน่ารักจังเลยค่ะ ตัวเมีย <laughs> สองตัว ตัวผู้ตัวเมีย มีบุญ มาหามามี่แล้ว มีบุญแล้ว มีบุญเขาก็อยู่ตรงเดิมนะคะ หนูหูพี่แสบไหมคะ หนาวนะวันนี้อารมณ์มีลม Today we sell the small calf, the boy นะคะ the young boy. Sell the young boy of the calf. We sell in internet online นะคะ หูพี่แสบไหมคะ It's too too loud. เห่ากิ่งไม้ท่อนไม้นะ พี่แสบมันไม่ใช่มาเห่ามาหอนนะเนี่ย เรามาถ่ายรูปวัวลงอินเทอร์เน็ตกันนะคะ วันนี้มาถ่ายรูปพี่วัววัว เพื่อจะเอาไว้ขายนะคะ มันมียี่สิบตัวทั้งหมดเนาะ ตัวเมียเราเอาเก็บไว้นะคะ แต่ตัวผู้ ตัวผู้ไอ้มาร์คพ่อมันก็จะขายด้วยนะคะ นี่ตัวเล็กน่ารักจังเลยเฮ้ยตัวเล็กๆน่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะคลอดอีกนะคะ แม่สี่ห้าตัวยังยังไม่คลอด ห้าหกตัวเนาะ วันนี้ก็ พี่มีบุญมาทางนี้ลูกมามีบุญ พี่มีบุญมาแล้วค่ะ ดูสิ พี่มีบุญภาษา พี่มีบุญมาหามัมมี่ พี่มีบุญมาหามัมมี่ นี่พี่มีบุญนะคะ เนี่ย ดูมัมมี่ตัดผมให้นะคะ สวยไหมคะ พี่มีบุญสวยมากๆเลยนะคะ มัมมี่เอาหญ้าให้กินนะคะ เออ มาม่าถอนหญ้าให้ <laughs> มาม่าถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าให้พี่มีบุญ อ่ะ พี่มีบุญ อ่ะ อึ๊บ พี่มีบุญกิน ไม่กินเหรอคะ มาหามัมมี่มา หามัมมี่เร็วๆ เร็วๆ กลัว กลัวตัวนี้ชน มีบุญมาทางนี้ลูกมา ไปทางไหนก็ไม่ได้แล้ว มีบุญทางนู้นก็มี ทางนั้นก็มี